จบที่เราเป่าที่สุด ผู้ใดสิบอกว่าเป็นการกลับลำอิหยังก็ตามแต่ กับปล่อยผ่านปล่อยวางครับ เลดี้พรทิพย์ ได้ออกมาโพสต์ หลายคนคงสิได้เห็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารนี่แหละนะครับ บางคนก็เข้าใจบริบท นะครับทั้งฝากฟังทั้ง ศิลปินบ่ว่าจะเป็นพี่บอยนะครับพี่แอนอรดี ฝากฟังหนึงก็เข้าใจ นะครับพี่เลดี้พรทิพย์นะครับในอิริยาบถต่างๆที่เพิ่น จะปกป้องหรือ อิหยังก็ตามแต่กับคนที่เพิ่นฮักอันนี้เฮาต้องเข้าใจบริบทแต่ละคนนะครับ แต่อยากจะบอกนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสิกลายเป็นไฟลามทุ่ง ถ้าเอาคน บุคคลที่สองที่สามเขามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้นะครับ มุมมองของผมนะครับ FC ที่ดีนี่ มันถือเป็นหน้าตาของศิลปินครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ ทำในสิ่งที่ ตีแผ่ความเป็นจริง นะครับ ผมก็บ่อยากให้ เอาบุคคลที่สองที่สามเข้ามาอย่างที่ผมเฮ็ดคลิปที่แล้วครับว่าการที่เขาให้กำลังใจกันนะครับเขาเป็นศิลปินเขาเป็นอยู่ในวงการเดียวกันนะครับ สิ่งที่เฮาอย่าไปคิดว่าผู้นั้นผู้นี้จะไปเข้าข้างผู้ใดก็ตามแต่ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า มันเป็นการปั่นและมันการล่อ ให้เล่นเรื่องนี้ เห็นบ่ครับหลายๆเพจรับรู้ไปเล่นกันแบบสนุกสนานเลย หลายคนสงสารผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ผมเข้าอกเข้าใจ FC สู่ผู้สู่ฝ่ายนะครับ เรื่องนี้บ่อยากให้มันเป็นประเด็นที่แตกออกไป แล้วมีคนนำไปต่อยอดนะครับ เมื่อนี้ พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้ออกมาเว้าออกมาโพสต์ ในอิริยาบถที่เพิ่นเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อนอิหยังก็ตามแต่ นะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เพิ่นจะอธิบายนะครับส่วน พี่บอยพี่แอนสิให้อภัยหรือสิจบบ่จบอันนั้นก็เป็นเรื่องของเพิ่นนะครับในฐานะที่เพิ่นโดนพาดพิงเขาว่ากันไปล่ะครับ แต่เฮาสิเว้าอยู่ในกรอบพื้นที่ของ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกนี่ ให้มันจบครับ ให้มันอยู่ในกรอบและอยู่ในพื้นที่ของเฮา ส่วนผู้ใดสิแซะส่วนผู้ใดสิจะมาโจมตีบ่จบบ่เศร้าบ่เศร้าอีกอันนั้นเอามาเป็นทีละเป็นประเด็นประเด็นไปครับ นะครับส่วนไผสิลากคนอื่นเข้ามาเป็นเงื่อนไข นะครับเพื่อสิหาพรรคหาพวกปล่อยเขาไปครับ นะครับปล่อยเข้าไปครับ วัฒนธรรม เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมอาชีพเขามีอยู่ในตัวบทของเขาอยู่แล้วเฮากับมึงเฮากะแค่ เสพแค่นั้น อย่าสิคิดไปหน้าไปหลังว่าเขาสิเป็นจังสันจังซี่ครับ นะครับ ผมย้ำอีกเทื่อนึงครับ FC ที่ดีนี่ถือว่าเป็นหน้าตาของศิลปินครับ นะครับ เรื่องเล่า นะครับ เฮาก็ฮู้กันดีว่าผู้ใดต้องการให้มันเป็นประเด็นผู้ใดต้องการให้มันเป็นดราม่าบ่จักจบจักสิ้นอันนั้นก็ปล่อยเข้าไปครับ มื้อนี้ทุกคนแสดงเจตนารมณ์ชัดเจน การออกมาขอโทษกันและกันนี่ถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด นะครับ ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิดนะครับ แล้วก็แก้ไข ในอนาคตต่อไปครับแล้วก็ไปโฟกัสที่ผลงานสนับสนุน support ศิลปินที่เฮาฮักในทิศทางที่มันถูกมันต้องดีกว่าครับ นะครับฉะนั้นแล้วอันใดอันหนึ่งนะครับ FC เฮาก็ให้กำลังใจกันและกันจังซี่แหละครับพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ นะครับทำในสิ่งที่มันถูกต้องและทำในสิ่งที่มันมีความเป็นจริงครับ นะครับผมย้ำอีกเทื่อนึงนะครับอย่าตกหลุมพรางเพจที่ เตรียมรับลูกเตรียมจะเล่นลูกแบบนี้อยู่นะครับ เฮากำลังมาดีแล้วเฮากำลังมีแต้มต่อกำลังอยู่ใน เรื่องราวที่กำลังดีครับ นั่นคือสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดต่อไป อย่ามาเสียเหลี่ยม อย่ามาตกหลุมพรางการปั่นนะครับการเล่นลูกล่อลูกชน ของคนพวกนี้ครับ โฟกัสที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับโฟกัสที่ค่ายโตเกียวมิวสิกและก็ น้องๆศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกดีกว่าครับยิ่งกลุ่มปิด EP 443 นี่ความสนุกสนาน กำลังล่อเฮาอยู่ครับแขกรับเชิญ2ผู้บริหารค่ายใหญ่ครับได้หมด ถ้าสดชื่นนะครับอย่างน้องเจนนี่กลับมาเป็นรับเชิญใน EP 443 พร้อมละครที่น่าสนใจและน่าสนุกเฮาไปโฟกัสงานตรงนั้นดีกว่าครับไปให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกกันดีกว่าครับปล่อยว่างเรื่องนี้ ขอโทษขอโพยเพิ่นแล้วก็ให้มันจบครับเดินหน้าต่อไปครับพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิกครับโฟกัสกันที่ผลงานแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิกกันดีกว่าครับผมก็นำเสนอในมุมมองของผมนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อยากให้ทุกคน เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็รักแล้วก็สามัคคีกันครับนะครับเพิ่นก็อยู่ในวงการเดียวกันเพิ่นสิให้กำลังใจกันอิหยังก็ตามแต่ก็เป็นหน้าที่ของเพิ่นครับเป็นบริบทของเพิ่นส่วนผู้ใดสิเอาแซดขึ้นมา แชทเก่าแชทใหม่เอาขึ้นมาเป็นประเด็นกับเรื่องของเขาครับ อย่าไปคิดว่าเขาสิหาพรรคหาพวก เฮาอยู่ในพื้นที่ของเฮาดีกว่าทำในสิ่งที่มันถูกต้องดีกว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งเลดี้พรทิพย์ขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง พี่บอยพี่แอนนะครับในเรื่องนี้จบได้ด้วยดีก็ให้มันจบครับอย่าให้มันเป็นไฟลามทุ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ